โห ดอกตูมเหมือนกัน น่าจะมีสองดอกตรงเห็นตรงนี้พูนขึ้นมาเหมือนกัน ใช่แล้ว โห สวยมากเลย สวยจริง ดอกตูมทั้งสองดอกเลยค่ะ วันนี้มีเวลาเดินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มาตอนหลังเที่ยงค่ะ ก็เลยได้ไม่ค่อยเยอะ นี่ถ้าเกิดว่ามีเวลาค่อยๆเดินก็น่าจะมีอีก พี่สาว พี่เขย ช่วงนี้ก็มากับพี่สาวพี่เขยตลอดเลย ดอกตูมค่ะสวยมากเลย ดูนี่ โห ดอกอ่อนๆเลยค่ะ ดูค่ะ มีดอกเล็กอยู่ข้างล่างนี่อีก ตอนนี้พี่สาวเรียกแล้วเขาบอกว่าเขาเจอดอกนึง ให้พี่ไรไปเก็บ นี่ค่ะ แน่นมากเลยค่ะ ดอกอ่อนๆแบบนี้ นี่ ดูค่ะ สวยมากเลย ตูมค่ะ อุ้ยสองดอก นี่ค่ะ เห็ดแถวนี้เวลาเจอจะอยู่ด้วยกันหลายดอกเลย สองดอกขึ้นไป โหยุงเยอะมากเลยตอนนี้ ดูค่ะอันนี้ดอกเล็ก เล็กเกินค่ะ เล็กมากเลย นี่ได้มาแล้วอีกสองดอก ยังแน่นอยู่เลยค่ะ ยังอ่อนอยู่ โอ้โห แน่นมาก นี่ออกมาแล้ว โห สวยจริง ฟองน้ำยังแข็งอยู่เลยค่ะ ฟองน้ำยังไม่นิ่ม โอ้โห เนื้อแน่นมาก นี่ได้แล้ว ดูค่ะ ไปค่ะ กลับกันแล้ว โห อยู่ลึกมากเลย ดีได้แล้ว โอ้โห ดูค่ะ ยังเป็นดอกตูมอยู่ ดู สวยจริงๆเลย แล้วก็ได้มาอีกสองดอกดูค่ะ สองดอกนี้ก็พอแกงแล้วดูค่ะ อันนี้ก็แกงได้หม้อหนึ่งเพราะว่าเห็ดผึ้งนี่จะเนื้อจะแน่นมากเลย เวลาผ่าออกมาจะได้เนื้อเยอะมากยังหนุ่มอยู่ค่ะ ฟองน้ำก็กินได้ นี่ค่ะ อันนี้อันนี้ฟองน้ำยังแข็งอยู่กินได้ ไม่ต้องแกะฟองน้ำออก ไปค่ะ คราวนี้ เดินไปหารถจริงๆแล้ว นั่น พี่เคยชี้ให้ดูอีกเจออีก <laughs> จะกลับจะกลับบ้านกันแล้วไม่ได้กลับสักที เมื่อกี้เห็นพี่เคยชี้ตรงนี้ โหดอกตูมค่ะดู นี่ อ้าวคอหลุดแล้ว นี่ สงสัยตอนที่เคยเขี่ยทำให้คอหลุดเลย นี่ได้มาอีกสามดอก ดอกอ่อนๆเลย ไปค่ะ คราวนี้ก็เดินไปหารถแล้ว นี่ ดอกสีส้มนี้เจอดอกนึง แต่เป็นดอกเล็ก นี่ค่ะ <laughs> เล็กมากเลย โหดู อยู่ลึกมากเลย พี่สาวยังอุตส่าห์เจอ อุ้ยแน่นมาก เพราะว่าอยู่ลึก ดูค่ะ ดอกตุ้มค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ดอกนี้ก็เป็นดอกตุ้ม พี่สาวบอกอยู่ตรงฝั่งโน้นอีกดอกนึง เดี๋ยวเอาไป เอาไปตัดด้วยกันค่ะ นี่หลายดอกเลย กลุ่มนี้ตั้งสี่ดอก แล้วก็ตรงนี้อีกดอกนึง นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเริ่มออกเยอะมากแล้วค่ะ โอ้โห ขึ้นมาเป็นพวงเลยดูค่ะ เฉพาะเฉพาะพวงนี้มีตั้งสี่ดอก ดูค่ะ แล้วก็ข้างล่างนี่อีก ดอกเล็กอีกสองดอก ที่เรามา เก็บดอกนี้แล้วก็ ตัดพร้อมกัน โอ้โห หลายดอกเลยค่ะ แกะออกจากกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยตัด โห สวยจริงๆเลย ดูค่ะ ขึ้นทีเป็นกอเลย ดูตั้งสี่ดอก แล้วก็ดอกเล็กข้างล่างนี่อีก แต่ดอกเล็กเน่า นี่ โอ้โห ดอกตูมค่ะ แน่นมาก เมื่อเช้าไม่ค่อยเมื่อเมื่อตอนบ่ายมาถึง ตอนมาถึงใหม่ๆไม่ค่อยได้เจอค่ะ คิดว่าวันนี้จะไม่เจอแล้ว แต่ว่าพอจะกลับบ้านก็เจอเอาเจอเอา โอ้โหตอนนี้ยุงก็เยอะ ดูดอกนี้ สวยมากเลย สวยทุกดอกเลยค่ะเพราะว่ามันยังไม่บานยังเป็นดอกตูมอยู่ แล้วก็ไม่เป็นแมงด้วย เฉพาะบริเวณนี้ได้เยอะเลยหลายดอกเลย มีแต่ดอกตุ้มๆ ตอนนี้ต้องใส่ถังพี่เขยแล้วเพราะว่าถังพี่ไลเต็มแล้ว โหดอกตูมเหมือนกัน น่าจะมีสองดอกตรงเห็นตรงนี้พูนขึ้นมาเหมือนกัน ใช่แล้ว โหสวยมากเลย สวยจริงๆ ดอกตูมทั้งสองดอกเลยค่ะ มาตัดขากัน โอ้โห สุดยอดหนักมากเลยค่ะดูเพื่อนๆโหดอกใหญ่จริงๆ ดอกนี้น่าจะถึงพาวหนึ่งได้ค่ะ พาวหนึ่งประมาณครึ่งกิโล อันนี้น่าจะหนักกว่าครึ่งกิโลนะคะ เสียดายวันนี้ไม่ได้เอาตาชั่งมาปกติ แฟนพี่ไลจะเอาตาชั่งไปด้วย ติดตัวแบบเวลาไปตกปลาหรือว่าไปเก็บหอย ไปเก็บหอยแมงภู่ค่ะ หอยแมงภู่เราต้องเอาตาชั่งไปด้วยเวลาไปตกปลาไปเก็บหอยแมงภู่ เป็นกฎของเขาค่ะ ต้องเอาตาชั่งไปด้วย เพราะว่าคนหนึ่งเขาให้เก็บได้สิบพาวต่อวัน ก็เลยต้องเอาตาชั่งไปด้วย แต่วันนี้มาป่าค่ะ ไม่ได้เอากระเป๋าใบนั้นมาก็เลยไม่ได้เอาตาชั่งมาด้วย อันนี้น่าจะหนักเกือบกิโลได้นะคะ เพราะว่าเห็ดผึ้งหนักมากค่ะ นี่อีกดอกนึง โอ้โห ดอกนี้ก็สวยด้วยค่ะ ดอกเล็กกว่าหน่อยนึงแต่ ดูค่ะแน่นมากเลยตอนนี้เริ่มเย็นแล้วค่ะ ประมาณเจ็ดโมงแล้ว ประมาณทุ่มหนึ่งแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ค่ะ ประมาณ ประมาณแปดโมงครึ่งถึงจะมืด นี่ค่ะ ตัดเรียบร้อย สวยจริงๆเลยดู โห อันนี้น่าจะถึงกิโลแล้วค่ะ สอง สองดอกนี้น่าจะกิโลหรือว่าอาจจะเป็นกิโลกว่าก็เป็นได้เพราะว่าเห็ดผึ้งหนักมาก ไปค่ะ โอ้โห ดู <laughs> เมื่อกี้พี่ไลเมื่อกี้พี่ไลนั่ง นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัดสองดอกนะค่ะ พี่ไลไม่เห็นดอกนี้ นี่ค่ะ ถอยมาตรงนี้ นี่ เกือบเหยียบค่ะโอ้โห สองดอก อยู่ใกล้ๆกันเลย เห็นดอกสองดอกแรก แต่ว่าอันนี้เกือบเหยียบไปแล้ว สวยจริงๆเลย สองดอกนี้ก็สวย แต่ว่าดอกเล็กกว่า นี่ โห มาทีเป็นคู่ วันนี้ก็ได้เกินถังไปแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้แฟนพี่ไรเอาไปเก็บไว้ที่รถแล้ว แฟนพี่ไรเอาไปก่อนแล้ว กี้ก็ได้เกือบเต็มถัง ดูค่ะได้ตรงนี้มาสี่ดอกกลับกันแล้ว เริ่มมืดค่ำแล้วค่ะ ดู ดูบรรยากาศตอนนี้ เริ่มมืดแล้วค่ะ นี่ตอนนี้ก็มาถึงรถแล้วค่ะ เอามารวมกัน วันนี้เก็บเห็ดได้เยอะขนาดไหน ก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะถังนี้ก็เกือบเต็ม อันนี้ก็เกือบเต็ม ก็ถังนี้อีกหน่อยนึง เห็ดวันนี้จะเป็นดอกตูมซะส่วนใหญ่ ดูค่ะแต่ละดอก ดอกตูมทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ดอกตูม แต่ว่าดอกนี้ตัวอะไรไม่รู้กินใบมันแล้ว นี่ สวยมากเลย แล้วก็ชั้นล่างๆค่ะ จะเป็นดอกตูมเลย ดูค่ะ ยิ่งเป็นแบบนี้ก็ยิ่งจะเป็นดอกอ่อนๆเลยค่ะ อ่อนมาก ตอนนี้ก็กลับกันแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ